สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิรัตน์ พูลสวัสดิ์ ภาควิชาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตร คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอนำเสนอบทความวิจัยสำหรับการประชุมวิชาการบัณฑิตศึกษาระดับชาติ ครั้งที่ 15 เรื่องความพร้อมของเกษตรกรปราดเปรื่องสู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรค่ะ จากแผนการปฏิบัติการด้านการเกษตรและสหกรณ์ พ.ศ. 2516 ถึง 2570 ระบุว่าภาคการเกษตรของไทยมีจุดแข็ง เป็นแหล่งผลิตและการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารที่สำคัญของโลก สอดคล้องกับการดำเนินการของภาครัฐภายใต้นโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก สินค้าเกษตรของไทยมีคุณภาพมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับของผู้ประกอบการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรมีองค์ความรู้และเทคโนโลยีในการบริหารจัดการสินค้าเกษตรที่มีประสิทธิภาพ สามารถสนับสนุนและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ทั้งด้านการผลิตและการตลาดที่เป็นประโยชน์ต่อการทำการเกษตรได้ แต่พบจุดอ่อนด้านการขาดทักษะในการบริหารจัดการเชิงธุรกิจและการตลาด ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ มีข้อจำกัดในการเข้าถึงองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ การตัดสินใจและการเรียนรู้ในกระบวนการทำการเกษตรสมัยใหม่ ส่งผลต่อคุณภาพแรงงาน ผลิตภาพ และกำไรสุทธิจากการทำเกษตรต่ำ และการรวมกลุ่มของเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ยังไม่เข้มแข็งและขาดอำนาจต่อรองที่เพียงพอ ทั้งด้านการซื้อปัจจัยการผลิตและการขายผลผลิตค่ะ ปัจจุบันนะคะ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย จากการที่สภาพแวดล้อมภายนอกในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่งผลทำให้วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนั้น ต้องมีการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และเพื่อให้ธุรกิจยังคงสามารถอยู่รอดต่อไป ในการดำเนินธุรกิจและสามารถแข่งขันในตลาดต่อไปได้นั้น ผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดกลยุทธ์ทางธุรกิจ และคุณลักษณะของผู้ประกอบการเป็นสำคัญ เนื่องจากการกำหนดกลยุทธ์ในธุรกิจที่มีประสิทธิภาพค่ะ แต่เนื่องจากเกษตรกรส่วนมากเป็นผู้สูงอายุ และยังไม่มีการใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตรมากนัก รวมทั้งยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการการเกษตร โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องปี 2567 ของกรมการข้าว จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร ให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง และยกระดับการเป็นผู้ประกอบการเกษตรที่มีศักยภาพ ในการเพิ่มประสิทธิภาพตลอดห่วงโซ่อุปทาน โดยผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือ เกษตรกรได้รับการพัฒนาเป็นเกษตรกรปราดเปรื่องและเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer ที่มีองค์ความรู้ด้านการประกอบอาชีพการทำนา มีทักษะในการประกอบอาชีพการเกษตร มีการใช้เทคโนโลยี และมีการบริหารจัดการเพื่อการดำเนินธุรกิจอย่างทันยุคสมัย จากการได้รับการส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับการบริการข้อมูลข่าวสารผ่านการเผยแพร่ทางสื่อต่างๆ ภายใต้โครงการค่ะ จากปัญหาความสำคัญและแนวคิดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาความพร้อมของเกษตรกรปราดเปรื่อง สู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร จากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง ปี 2567 ของกรมการข้าว เพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล เศรษฐกิจ และสังคมของเกษตรกรปราดเปรื่อง ข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจของเกษตรกรปราดเปรื่อง และความพร้อมของเกษตรกรปราดเปรื่องเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ เพื่อเป็นแนวทางให้แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการวางแผนพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง สู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจก้าวต่อไปค่ะ สำหรับการวัตถุประสงค์สำหรับงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล เศรษฐกิจ และสังคมของเกษตรกรปราดเปรื่อง 2. เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจของเกษตรกรปราดเปรื่อง 3. เพื่อศึกษาความพร้อมของเกษตรกรปราดเปรื่องเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเกษตรกรเกษตรข้าวค่ะ ระเบียบวิจัยนะคะ ระเบียบวิธีวิจัย ประชากรที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ คือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องปี 2567 ของกรมการข้าวจำนวน 1,175 คน คำนวณกลุ่มตัวอย่างโดยใช้สูตรยามาเน่ 1973 ใช้วิธีการสุ่มแบบบังเอิญ ได้จำนวนกลุ่มตัวอย่างมาจำนวน 299 คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ คือแบบสอบถาม โดยนำแบบสอบถามไปทดสอบกับเกษตรกรปราดเปรื่องที่ใกล้เคียงกับกลุ่มตัวอย่าง แต่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างจำนวน 30 คน และนำผลมาวิเคราะห์ความเชื่อมั่น โดยการหาค่าสัมประสิทธิ์แอลฟา โดยมีค่าความเชื่อมั่นเท่ากับ 0.966 จากนั้นจึงจะนำแบบสอบถามไปเก็บข้อมูลจริงค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ได้แก่จำนวนร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งเกณฑ์การแปลผลค่าเฉลี่ยระดับความพร้อมมีดังนี้ค่ะ ค่าเฉลี่ยช่วง 4.21 ถึง 5.00 หมายถึงมีความพร้อมมากที่สุด ค่าเฉลี่ยช่วง 3.41 ถึง 4.20 หมายถึงมีความพร้อมมาก ค่าเฉลี่ยช่วง 2.61 ถึง 3.40 หมายถึงมีความพร้อมปานกลาง ค่าเฉลี่ยช่วง 1.81 ถึง 2.60 หมายถึงมีความพร้อมน้อย และค่าเฉลี่ยช่วง 1.00 ถึง 1.80 หมายถึงมีความพร้อมน้อยที่สุดค่ะ ผลและวิจารณ์ผลนะคะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ที่ 1 ดูได้จากตารางที่ 1 ที่แสดงจำนวนร้อยละของข้อมูล พื้นฐานส่วนบุคคล เศรษฐกิจ และสังคมของเกษตรกรปราดเปรื่องนะคะ ผลวิจัยพบว่าเกษตรกรส่วนมากเป็นเพศชายค่ะร้อยละ 52.8 8 ในส่วนของอายุนะคะ มีอายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปจำนวนร้อยละ 35.1 ค่ะ ในส่วนของระดับการศึกษาสูงสุดนะคะ มีระดับการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีร้อยละ 57.6 ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของมนวิภาเพชรรัตน์และคณะ 2567 ที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการยอมรับเทคโนโลยีอัจฉริยะของเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าวอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ที่พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ 72.41 เป็นเพศชาย และมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 61.06 และในส่วนของการจบการศึกษานะคะ ก็จบการศึกษาระดับประถมศึกษาหรือต่ำกว่า ซึ่งสอดคล้องกันที่มีระดับการศึกษาที่ต่ำกว่าค่ะร้อยละ 56.90 ค่ะ ในตารางที่ 1 นะคะ ในส่วนของสถานภาพนะคะ สถานภาพสมรสนะคะร้อยละ 65.9 จำนวนสมาชิกในครัวเรือนนะคะ มีจำนวน 4-5 คนร้อยละ 51.8 ค่ะ และในส่วนของประสบการณ์ในการทำการเกษตรนะคะ มีประสบการณ์มาแล้ว 1-10 ปีนะคะ อยู่ที่ร้อยละ 44.8 ค่ะ ในส่วนของพื้นที่การปลูกข้าวนะคะ จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่ปลูกข้าวมากกว่า 20 ไร่ขึ้นไปร้อยละ 39.1 ค่ะ มีรายได้สุทธิจากการปลูกข้าวต่ำกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาทต่อปีร้อยละ 56.2 มีรายจ่ายสุทธิจากการปลูกข้าวต่ำกว่าหรือเท่ากับ 50,000 บาทต่อปีร้อยละ 66.9 ปริมาณผลผลิตเฉลี่ย 500-800 กิโลกรัมต่อไร่ต่อฤดูกาลร้อยละ 45.5 ค่ะ ในส่วนของช่องทางการเปิดรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร ได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการผ่านสื่อบุคคลจากเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนร้อยละ 82.9 ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของบูหลานกุลวิจิตร 2560 ที่ได้ศึกษาเรื่องสื่อบุคคลกับการส่งเสริมการเกษตร 4.0 ที่พบว่าการพัฒนาเกษตรกร สื่อบุคคลเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้กับเกษตรกรเพื่อให้มีความรู้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และในส่วนของสื่อมวลชนนะคะ เกษตรกรได้รับ ข่าวสารจากโทรทัศน์นะคะร้อยละ 85.3 ได้รับ ข่าวสารจากสื่อกิจกรรมจากการอบรมสัมมนาร้อยละ 77.6 และสื่อออนไลน์จาก Facebook ร้อยละ 4.8 ค่ะ 40.8 ค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ ตามตารางที่ 2 แสดงจำนวนร้อยละของข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบ ธุรกิจเกษตรข้าวของเกษตรกรปราดเปรื่องนะคะ ผลการวิจัยพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่สนใจธุรกิจขนาดย่อยร้อยละ 64.2 รองลงมาคือขนาดย่อมร้อยละ 32.8 และขนาดกลางร้อยละ 3.0 ในส่วนของเงินทุนสำหรับการดำเนินธุรกิจนะคะ ก็พบว่าเกษตรกรส่วนมากมีเงินทุนบางส่วนแต่ต้องการเพิ่มในร้อยละ 63.5 รองลงมาคือไม่มีแหล่งเงินทุนที่ชัดเจนร้อยละ 27.4 และมีเงินทุนเพียงพอร้อยละ 9.0 จะเห็นได้ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่มีความสนใจประกอบอาชีพ ขออภัยค่ะ ประกอบธุรกิจเกษตรข้าวขนาดย่อย ยังมีความกังวลในการเริ่มต้นธุรกิจ โดยต้องการเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กก่อน และยังมีความต้องการในการเข้าถึงแหล่งทุน แม้ว่าบางรายมีเงินทุนบางส่วนในการลงทุนการประกอบธุรกิจแล้ว แต่อาจไม่เพียงพอ และยังเป็นอุปสรรคต่อการเริ่มต้นการประกอบธุรกิจได้ และจะเห็นได้ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะ มีแนวโน้มในการประกอบธุรกิจข้าวในอนาคตถึงร้อยละ 83.9 ค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการศึกษาความพร้อมของเกษตรกร ปราดเปรื่องกับการประกอบธุรกิจเกษตรข้าวนะคะ จากตารางที่ 3 ผลการวิจัยพบว่าความพร้อมของเกษตรกรปราดเปรื่องเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเกษตรข้าวโดยรวมนะคะ อยู่ในระดับมากค่ะ ค่าเฉลี่ย 3.57 เมื่อพิจารณาในรายได้นะคะ พบว่าเกษตรกรมีความพร้อมในด้านคุณสมบัติของผู้ประกอบการมากที่สุดค่ะ จัดอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.80 เกษตรกรส่วนใหญ่มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ มีความมั่นใจในตนเอง มีความคิดเกี่ยวกับธุรกิจของตนอย่างชัดเจนค่ะ มีการวางแผนที่เป็นระบบ สามารถแข่งขันธุรกิจได้ แต่ในส่วนของด้านการตลาดนะคะ เห็นจะพบว่าเกษตรกรมีความพร้อมในระดับปานกลาง ค่าเฉลี่ย 3.40 และเกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่มีความพร้อมในการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการศึกษาข้อมูลความต้องการของตลาด อาจยังไม่สามารถระบุเป้าหมายของลูกค้าได้อย่างชัดเจน รวมถึงการตั้งราคาสินค้าเกษตรที่เหมาะสมและการแข่งขันในตลาดได้ค่ะ ในส่วนของด้านการบริหารจัดการนะคะ เกษตรกรมีความพร้อมในระดับมากค่ะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.55 โดยเกษตรกรส่วนใหญ่สามารถวางแผนธุรกิจระยะสั้นและระยะยาวได้ สามารถบริหารจัดการทรัพยากรและในส่วนของการทำธุรกิจในอนาคตนะคะ เกษตรกรมีความพร้อมในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.52 เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพดี และสามารถผลิตสินค้าที่ตรงกับความต้องการของกลุ่มแต่ละกลุ่มได้ ซึ่งสอดคล้องกับกรมส่งเสริมการเกษตร 2566 ที่ระบุว่าแนวทางการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น Young Smart Farmer และ Smart Farmer สู่ผู้ประกอบการเกษตร โดยการพัฒนา Smart Farmer ให้เป็นผู้ประกอบการเกษตรที่มีศักยภาพ สามารถพัฒนาอาชีพเกษตรกร การเกษตรของตนเองได้ โดยมีการวางแผนการผลิตให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งสามารถผลิต ขออภัยค่ะ รวมทั้งสามารถบริหารจัดการด้านการตลาดของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ผลสรุปผลจากการวิจัยนะคะ จากการศึกษาความพร้อมของเกษตรกรปราดเปรื่องสู่ผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรนะคะ สรุปได้ดังนี้ค่ะ ข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล เศรษฐกิจและสังคมพบว่าเกษตรกรส่วนมากเป็นเพศชาย อายุค่อนข้างมาก ระดับการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี มีสถานภาพสมรสแล้วนะคะจำนวนสมาชิกในครัวเรือนนะคะ มีจำนวน 4-5 คน ประสบการณ์ ในการทำการเกษตรนะคะ มีมาแล้ว 1-10 ปี มีพื้นที่ปลูกข้าวมากกว่า 20 ไร่ขึ้นไปค่ะ รายได้สุทธิจากการปลูกข้าวต่ำกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาทต่อปี ส่วนรายได้ขออภัยค่ะ ส่วนรายจ่ายสุทธิจากการปลูกข้าวต่ำกว่าหรือเท่ากับ 50,000 บาทต่อปี ปริมาณผลผลิต 500-800 กิโลกรัมต่อฤดูกาล ในส่วนของช่องทางการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเกษตร จากสื่อบุคคลได้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ในส่วนของสื่อมวลชนได้แก่โทรทัศน์ และสื่อกิจกรรมเกิดจากการอบรมสัมมนา สื่อออนไลน์ได้แก่ Facebook ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเกษตรข้าวนะคะ พบว่าขนาดธุรกิจที่เกษตรกรส่วนใหญ่คือธุรกิจขนาดย่อย มีเงินทุนบางส่วนแล้ว แต่ยังต้องการเพิ่มเติมและมีแนวโน้มที่จะประกอบธุรกิจข้าวในอนาคตค่ะ ความพร้อมในการประกอบธุรกิจในภาพรวมนะคะอยู่ในระดับมาก โดยด้านคุณสมบัติของผู้ประกอบการมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดรองลงมาคือด้านการบริหารจัดการ ด้านการทำธุรกิจในอนาคตอยู่ในระดับมากค่ะ และมีเพียงด้านการตลาดที่อยู่ในระดับปานกลางดังนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรสนับสนุนเกษตรกรในเรื่องของความรู้และข้อมูลด้านการเกษตรการตลาด เช่น การขายสินค้า การประชาสัมพันธ์ การแปรรูปเพื่อการ เพิ่มคุณค่าข้าวนะคะ และก็การสร้างช่องทางการจัดจำหน่าย การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้แก่เกษตรกรนะคะ เป็นต้น เพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรให้มีการดำเนินธุรกิจ และเป็นผู้ประกอบการธุรกิจข้าวได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ